สวัสดีค่ะ กลับมาเจาะลึกประเด็นร้อนกันอีกครั้งนะคะ วันนี้เราจะมาคุยกันเรื่องสถานการณ์ชายแดนไทยกัมพูชาที่เอ่อต้องบอกว่าร้อนแรงมากๆในช่วงกลางปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ที่ผ่านมา
ครับ สวัสดีครับ เป็นเรื่องที่น่ากังวลจริง ๆ ครับ เพราะว่ามันปะทุขึ้นมาเร็วมาก จนมีผู้เชี่ยวชาญบางท่านอย่างรศดรปณิธานวัฒนายากร ถึงก็บอกว่ามันเข้าข่ายเกือบจะเป็นเอ่อสงครามได้เลยนะครับ
ใช่ค่ะคำว่าสงครามนี่เป็นคำที่แรงมากเลยนะคะ วันนี้เราเลยอยากจะมาเจาะลึกกันค่ะ ว่าเกิดอะไรขึ้นบ้าง โดยจะดูข้อมูลจากหลาย ๆ ทางเลยนะคะ ทั้งข่าวทั้งบทวิเคราะห์เอ่อมีทั้งของไทยของต่างประเทศด้วย
ครับ รวมถึงพวกข้อมูลเศรษฐกิจ แถลงการณ์จากฝ่ายต่างๆ หรือแม้แต่ข้อมูลในโซเชียลมีเดีย เราก็จะพยายามรวบรวมมาเพื่อให้เห็นภาพรวมที่เอ่อรอบด้านที่สุดเท่าที่จะทำได้
ค่ะ เป้าหมายของเราก็คือจะมาไล่เรียงเหตุการณ์สำคัญสำคัญกัน แล้วก็พยายามทำความเข้าใจสาเหตุเบื้องลึก ว่ามาจากเรื่องเก่าๆ เรื่องการเมืองภายในหรือมีปัจจัยอะไรอีกบ้าง
ครับ รวมถึงผลกระทบที่เกิดขึ้นในวงกว้าง แล้วมันมีความหมายยังไงกับภูมิภาคเรา โดยจะพยายามนำเสนอข้อมูลจากทุกฝ่ายอย่างตรงไปตรงมานะครับ
โอเคค่ะ งั้นเรามาเริ่มกันที่จุดที่มัน เอ่อ แตกหักเลยดีกว่า เหตุการณ์ปะทะใหญ่วันที่ ยี่สิบสี่ กรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ค่ะ ตอนนั้นมันเกิดอะไรขึ้นคะ
วันนั้นนี่สถานการณ์เอ่อตึงเครียดสุดๆเลยครับ คือเริ่มตั้งแต่เช้าเลยที่ฝ่ายไทยเราตรวจพบโดรน แล้วก็มีรายงานว่าเห็นการเคลื่อนย้ายอาวุธหนักของทางกัมพูชาเข้ามาใกล้ๆชายแดน แถวแถวปราสาทตาเมือนธมอะครับ
ค่ะ แล้วยังไงต่อคะ
แล้วก็ไม่นานหลังจากนั้น ทางฝ่ายกัมพูชาก็เปิดฉากยิงก่อนเลยครับ ยิงเข้าใส่ฐานปฏิบัติการของทหารไทย
อ้าว ยิงมาก่อนเลย แล้วทางเราตอบโต้ยังไงคะ เห็นข่าวว่าใช้กำลังเต็มที่เลย มี เอฟ สิบหก ด้วยเหรอคะ
ใช่ครับ กองทัพไทยก็ตอบโต้ทันทีเอ่อภายใต้แผนปฏิบัติการที่ชื่อว่ายุทธบดินทร์
ยุทธบุดิน
ครับ มีการส่งกำลังเสริมเข้าไป มีอาวุธหนัก แล้วก็อย่างที่ว่าครับ คือมีการใช้เครื่องบิน เอฟ สิบหก เข้าร่วมปฏิบัติการด้วย
ครั้งแรกเลยเหรอคะ ที่ใช้ในการรบจริง
หรือที่เรียกกันว่าสามเหลี่ยมมรกตนะครับ แล้วก็รวมถึงพื้นที่ใกล้ๆปราสาทพระวิหารด้วย คือแสดงให้เห็นว่าการตอบโต้ที่ค่อนข้างครอบคลุม แล้วก็เอ่อรุนแรงพอสมควร
แต่ที่น่าเศร้ามากๆก็คือผลกระทบที่เกิดกับพลเรือนใช่ไหมคะ เหมือนกับว่ามีการยิงข้ามมาตกในฝั่งไทยด้วย
ใช่ครับ อันนี้น่าสลดใจมาก มีรายงานว่ามีการใช้จรวดหลายลำกล้อง บี เอ็ม ยี่สิบเอ็ด ยิงเข้ามาตกในพื้นที่ชุมชนฝั่งไทยเลย อย่างที่อำเภอกาบเชิง จังหวัดสุรินทร์
ค่ะ
แล้วก็มีเหตุการณ์รุนแรงมากที่ปั๊มปตทกับเซเว่นที่บ้านน้ำเย็นใต้อำเภอกันทรลักษ์จังหวัดศรีสะเกษอันนั้นมีพลเรือนเสียชีวิตถึง แปด คนเลยนะครับ
โห แปด คนเลย
ครับ และยังมีรายงานอีกว่าโรงพยาบาลพนมดงรักที่สุรินทร์ก็โดนโจมตีด้วย ซึ่งอันนี้ถือว่าร้ายแรงมากๆเลย
ค่ะ แล้วคนก็คงอพยพกันเยอะเลยสิคะ
เยอะมากครับนะวันที่ ยี่สิบสี่ กรกฎาคมวันเดียวนี่ มีรายงานผู้อพยพออกจากพื้นที่เสี่ยงภัย แสนกว่าคนนะครับ หนึ่งแสนหนึ่งหมื่น กว่าคน
โห ฟังดูรุนแรงมากจริง ๆ ค่ะ แต่ว่าก่อนจะถึงวันที่ ยี่สิบสี่ เนี่ย มันมีสัญญาณเตือนอะไรมาก่อนหน้านี้ไหมคะ เหมือนเคยได้ยินเรื่องทุ่นระเบิดด้วย
มีครับ มีสัญญาณมาก่อนโดยเฉพาะช่วงกลางเดือนกรกฎาคม ประมาณวันที่ สิบหก กับ ยี่สิบสาม กรกฎาคม มีทหารไทยเราบาดเจ็บสาหัสเลยนะครับ เพราะไปเหยียบทุ่นระเบิด
ค่ะ
เป็นทุ่นระเบิดสังหารบุคคลชนิด พี เอ็ม เอ็น ทู ซึ่งทางไทยยืนยันว่าเป็นชนิดใหม่ ไม่ใช่ของเก่าที่ตกค้าง แล้วก็เกิดในพื้นที่ที่เราเคยเก็บกู้ไปแล้วด้วย บริเวณช่องบกนะครับ
อ้าว แล้วทางไทยว่าไงคะ
ไทยก็ยืนยันเลยว่าทุ่นระเบิดชนิดนี้ไม่ใช่ของเราแน่นอน และพื้นที่นั้นเราก็เคลียร์ไปแล้ว เรื่องนี้เลยทำให้ความสัมพันธ์ทางการทูตมันตึงเครียดขึ้นมาทันทีเลยครับ
ตึงเครียดถึงขนาดไหนคะ
ที่ประจำกัมพูชากลับประเทศเลยครับ แล้วก็เชิญให้ทูตกัมพูชาประจำประเทศไทยเดินทางกลับประเทศเขาไปด้วย
โห แรงมาก เป็นการตอบโต้ทางการทูตที่ชัดเจนมาก
ใช่ครับ เป็นสัญญาณที่ชัดเจนมาก ก่อนที่วันรุ่งขึ้นจะเกิดการปะทะใหญ่ขึ้นมา
เข้าใจแล้วค่ะ ทีนี้เอ่อลองถอยมาดูภาพใหญ่กว่านั้นหน่อย อะไรคือต้นตอจริง ๆ ของความขัดแย้งครั้งนี้คะ ปัญหาเขตแดนมันมันซับซ้อนมากเลยเหรอคะ
รากจริง ๆ เลยคือปัญหาเรื่องเขตแดนครับ ที่มันมีมานานมากแล้ว ตั้งแต่สมัยยุคอาณานิคมนู่นเลย
ค่ะ
สืบเนื่องมาจากสนธิสัญญาที่สยามทำกับฝรั่งเศสไว้ ปี สองพันสี่ร้อยสี่สิบเจ็ด กับ สองพันสี่ร้อยห้าสิบ ซึ่งมันยังมีความเอ่อคลุมเครือในหลาย ๆ จุดอยู่
อืม
มันก็เลยทำให้เกิดข้อพิพาทสำคัญสำคัญตามมา อย่างเรื่องคดีปราสาทพระวิหารที่เราทราบกันดี ต้องไปสู้กันถึงศาลโลกหรือ ไอ ซี เจ ตั้งสองครั้งเนี่ยครับ ปี สองพันห้าร้อยห้า กับปี สองพันห้าร้อยห้าสิบหก
นอกจากพระวิหารแล้วก็ยังมีพื้นที่อื่น ๆ อีกใช่ไหมคะ ที่เป็นปัญหาอยู่เรื่อย ๆ อย่างที่ได้ยินบ่อย ๆ ก็ ตาเมือนทม ตาควาย
ใช่ครับ แล้วก็มีพื้นที่ทับซ้อน สี่จุดหก ตารางกิโลเมตร รอบๆ ตัวปราสาทพระวิหาร หรือพื้นที่ตรงช่องบกที่เป็นจุดปะทะบ่อย
ซึ่งทั้งสองฝ่ายก็ต่างอ้างสิทธิ์กันไปมา
ๆ ครับ กัมพูชาเขาก็มักจะอ้างแผนที่มาตราส่วน หนึ่งจุดสอง แสน ที่ฝรั่งเศสทำไว้ ส่วนฝ่ายไทยเราก็จะยืนยันเรื่องการครอบครองการบริหารพื้นที่ต่อเนื่องมาโดยตลอด
อืม ซึ่งในปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ก่อนที่จะมีการประทัดใหญ่เนี่ย ก็มีเหตุการณ์กระทบกระทั่งกันมาเรื่อย ๆ เลยใช่ไหมคะ ตั้งแต่ต้นปีเลย
ใช่ครับ มีมาประปรายตั้งแต่เดือนกุมภาพันธ์ มีเรื่องทหารไทยไปห้ามนักท่องเที่ยวเขมรร้องเพลงชาติที่ปราสาทตาเมือนธม เดือนมีนาคมก็มีเรื่องศาลาตรีมุขที่ช่องบกไฟไหม้
อ๋อ ที่ไทยบอกว่าไฟลามมาจากฝั่งนู้น แต่ก็มีข่าวอีกกระแสบอกว่าทหารเขมรเผา
ครับก็ว่ากันไป แล้วพอเดือนพฤษภาคมก็มีภาพทหารกัมพูชาไปขุดสนามเพลาะ เสริมกำลังใกล้ๆแนวปะทะที่เนิน เจ็ดสี่ห้า ช่องบก จนต้องมีการเจรจาให้ถอนกำลังกันไป แล้วก็มีการลาดตระเวนร่วมกัน
แต่สุดท้ายก็ยังปะทะกันอยู่ดี
ครับ ปลายเดือนพฤษภาคมก็เกิดปะทะกันที่ช่องบก จนมีทหารกัมพูชาเสียชีวิตไปหนึ่งนาย ชื่อสอซวนรูน ซึ่งทั้งสองฝ่ายก็โทษกันไปมาอีกตามเคย
ดูเหมือนสถานการณ์มันค่อยๆ สะสมความตึงเครียดขึ้นมาเรื่อยๆ เลยนะคะ
ใช่ครับ พอเข้าเดือนมิถุนายนนี่ ไทยเราก็เริ่มใช้มาตรการควบคุมชายแดนเข้มขึ้น ลดเวลาเปิดปิดด่าน จำกัดสินค้าบางอย่าง ห้ามคนไทยข้ามไปเที่ยวไปเล่นการพนัน
ค่ะ แล้วทางกัมพูชาเขาก็ตอบโต้
ครับ เขาก็ตอบโต้ด้วยการปิดด่านฝั่งเขาบ้าง แล้วผู้นำกัมพูชา สมเด็จฮุนเซนตอนนั้นก็ออกมาประกาศท่าทีแข็งกร้าวต่อไทยเลย บอกว่าจะพึ่งพาตนเอง ต่อต้านไทยอะไรทำนองนั้น
แล้วก็มีเรื่องใหญ่มาก คือเรื่องคลิปเสียงหลุดช่วงนั้นพอดีเลยใช่ไหมคะ
โอ้ใช่เลยครับ เรื่องนี้เป็นประเด็นใหญ่มาก กลางเดือนมิถุนายนมีคลิปเสียงหลุดออกมา เป็นการสนทนาระหว่างเอ่อนายกแพทองธารชินวัตรณตอนนั้น กับสมเด็จฮุนเซน
ค่ะ เนื้อหามัน
เนื้อหาบางส่วนนะครับ ถูกตีความว่าพูดถึงกองทัพไทยในแง่ไม่ค่อยดีนัก เหมือนเป็นฝ่ายตรงข้ามอะไรแบบนั้น ซึ่งมันกระทบความเชื่อมั่นหนักมากเลยครับ ทั้งการเมืองทั้งเศรษฐกิจหุ้นตกเลยช่วงนั้น
แล้วก็มีพรรคร่วมรัฐบาลถอนตัวด้วย
ใช่ครับพรรคภูมิใจไทยถอนตัวจากรัฐบาลเลย สุดท้ายท่านนายกแพทองธารก็ต้องออกมาขอโทษแม่ทัพภาคที่สองคือพลโทบุญสินพาดกลาง
เหมือนเหตุการณ์นี้มันยิ่งเติมเชื้อไฟเข้าไปอีกนะคะ
ถูกต้องครับ พอปลายเดือนมิถุนายน ไทยก็เลยตัดสินใจยกระดับขึ้นไปอีก คือปิดจุดผ่อนปรนช่องสายตะกูที่บุรีรัมย์
ค่ะ
กัมพูชาก็ตอบโต้ ปิดด่านฝั่งตรงข้ามเพิ่มอีก สุดท้ายไทยก็เลยประกาศปิดจุดผ่านแดนทุกจุดตลอดแนวชายแดนเลยครับ ยกเว้นเรื่องมนุษยธรรมกับสินค้าจำเป็น
ทุกจุดเลย ตอนนั้นให้เหตุผลว่าอะไรนะคะ
เหตุผลหลักที่แถลงออกมาตอนนั้นคือเรื่องการปราบปรามอาชญากรรมข้ามชาติครับ โดยเฉพาะพวกแก๊งคอลเซ็นเตอร์ แล้วก็ที่เรียกว่า hybrid scam หรือขบวนการหลอกลวงแบบผสมผสานต่างๆ
อ๋อ
แต่ก็ควบคู่ไปกับการปกป้องอธิปไตยด้วย คือให้เหตุผลสองอย่างควบคู่กันไป
ซึ่งประเด็นเรื่องแก๊งคอลเซ็นเตอร์นี่ก็น่าสนใจนะคะ มีคนวิเคราะห์เชื่อมโยงกับความขัดแย้งครั้งนี้ด้วยใช่ไหมคะ
ใช่ครับ มีการวิเคราะห์กันเยอะว่าการที่ไทยเราเริ่มกดดันเรื่องนี้อย่างจริงจังมากขึ้น อาจจะไปกระทบกับเอ่อกลุ่มผลประโยชน์หรือกลุ่มอำนาจในกัมพูชาที่อาจจะเกี่ยวข้อง หรือได้รับผลประโยชน์จากธุรกิจสีเทาเหล่านี้อยู่
อย่างเช่นการจับกุมก๊กอานที่เป็นข่าวใหญ่
ครับ แล้วก็ประกอบกับว่ามีข่าวว่าไทยเองก็มีแผนจะเปิดคาสิโนถูกกฎหมายในประเทศด้วย ซึ่งอันนี้ก็อาจจะไปกระทบกับธุรกิจคาสิโนฝั่งกัมพูชา ที่นักท่องเที่ยวไทยเป็นลูกค้ากลุ่มใหญ่อยู่แล้ว
แสดงว่าจริง ๆ แล้วมันซับซ้อนกว่าแค่เรื่องเขตแดนอย่างเดียวเยอะเลยนะคะ มีเรื่องผลประโยชน์ทับซ้อน เรื่องเศรษฐกิจการเมืองภายในเข้ามาปนเปกันไปหมด
ถูกต้องครับ มีการวิเคราะห์ไปในทางนั้นเยอะว่าผู้นำทั้งสองฝ่ายเอง ก็อาจจะใช้สถานการณ์ความตึงเครียดนี้ เพื่อประโยชน์ทางการเมืองภายในประเทศตัวเองด้วยหรือเปล่า
ยังไงคะ
คือฝั่งกัมพูชาทั้งสมเด็จฮุนเซน หรือนายกฮุนมาเน็ตก็อาจจะต้องการแสดงความเข้มแข็ง สร้างความนิยมในหมู่ประชาชน ส่วนในฝั่งไทยเองสถานการณ์นี้ก็อาจจะถูกหยิบยกมาใช้เป็นประเด็นโจมตีทางการเมืองได้ โดยเฉพาะกับรัฐบาลตระกูลชินวัตรในขณะนั้น
อ๋อ เข้าใจได้ค่ะ แล้วก็มีการปลุกกระแสชาตินิยมกันด้วยใช่ไหมคะ
ใช่ครับ อันนี้เห็นได้ชัดเลย อย่างคำพูดของท่านแม่ทัพภาคที่สองที่ออกมาตอบโต้คำว่าเสียมที่ทางฝ่ายกัมพูชาใช้เรียกคนไทยนะครับ ก็สะท้อนถึงอารมณ์ความรู้สึกชาตินิยมในช่วงนั้นได้ดี
แล้วยังมาเจอวิกฤตการเมืองในไทยซ้ำเข้าไปอีก ช่วงนั้นคุณแพทองธารก็ถูกศาลรัฐธรรมนูญสั่งให้หยุดปฏิบัติหน้าที่นายกพอดีเลย
ใช่ครับ อันนั้นก็เป็นอีกปัจจัยหนึ่ง คือวันที่ หนึ่ง กรกฎาคม ท่านถูกสั่งหยุดปฏิบัติหน้าที่ แล้วก็พ้นตำแหน่งไปในวันที่ ยี่สิบเก้า กรกฎาคม ทำให้ช่วงที่เกิดการปะทะรุนแรงที่สุด คือวันที่ ยี่สิบสี่ กรกฎาคมเนี่ย คนที่รักษาการนายกรัฐมนตรี แล้วก็ควบตำแหน่งรัฐมนตรีว่าการกระทรวงกลาโหมด้วย ก็คือคุณภูมิธรรมเวชยชัย
ค่ะ ซึ่งท่านก็ต้องมารับมือกับสถานการณ์วิกฤตนี้ทันทีเลย
ใช่ครับ จะเห็นว่ามันมันซับซ้อนมากจริง ๆ ครับ ทั้งปัญหาเก่าเรื่องเขตแดน ปัญหาใหม่ที่เพิ่งเกิด การเมืองภายในผลประโยชน์ทางเศรษฐกิจ ชาตินิยม วิกฤตผู้นำ มันผสมตนเปกันไปหมดเลยครับ
ค่ะ พอเกิดการปะทะใหญ่ไปแล้ว ความพยายามทางการทูตเพื่อจะหยุดยิงนี่เป็นยังไงบ้างคะ เห็นว่ามีหลายประเทศเข้ามาเกี่ยวข้อง
ครับ ก็มีความพยายามจากหลายฝ่ายนะครับ ทั้งสองประเทศเองก็ยื่นเรื่องต่อคณะมนตรีความมั่นคงแห่งสหประชาชาติ หรือ ยู เอ็น เอส ซี แล้วก็ออกมาแถลงข่าวตอบโต้กันไปมาผ่านสื่อ
เหมือนกัมพูชาจะพยายามชิงความได้เปรียบด้วยการพาทูตลงพื้นที่ด้วยใช่ไหมคะ
ใช่ครับ มีการพาทูตต่างชาติลงพื้นที่ เพื่อสร้างความชอบธรรมให้ตัวเอง แล้วก็มีข้อเสนอให้มีการไกล่เกลี่ยเข้ามาจากหลายประเทศครับ ทั้งสหรัฐอเมริกา จีน แล้วก็มาเลเซีย ซึ่งตอนนั้นเป็นประธานอาเซียนพอดี
ค่ะ แต่ตอนแรกเหมือนไทยยังยืนยันว่าจะคุยกันแค่สองฝ่าย
ใช่ครับ ตอนแรกท่าทีไทยยังอยากจะเจรจาทวิภาคี แต่ว่า แรงกดดันจากนานาชาติก็มีส่วนสำคัญ โดยเฉพาะสหรัฐที่มีการพูดถึงว่าประธานาธิบดีทรัมป์ได้โทรศัพท์พูดคุยกับผู้นำทั้งสองฝ่ายด้วย
อ๋อ มีบทบาทของทรัมป์เข้ามาด้วย
ครับ แล้วก็มีแถลงออกมาว่าเหมือนจะตกลงกันในหลักการเรื่องหยุดยิงได้ ประกอบกับบทบาทของมาเลเซียในฐานะประธานอาเซียนด้วย สุดท้ายก็เลยนำไปสู่การประชุมที่สำคัญมากที่กัวลาลัมเปอร์ ประเทศมาเลเซียครับ
ค่ะ ประชุมเมื่อไหร่คะ
วันที่ ยี่สิบแปด กรกฎาคมครับ เป็นการพบกันระหว่างรักษาการนายกคุณภูมิธรรม กับนายกคุณมาเนตของกัมพูชา โดยมีนายกรัฐมนตรีอันวาอิบราฮิมของมาเลเซีย เป็นคนกลาง และก็มีผู้แทนจากสหรัฐกับจีนเข้าร่วมสังเกตการณ์ด้วย
โห มีทั้งสหรัฐทั้งจีนเลย แล้วผลการเจรจาเป็นยังไงคะ ตกลงกันได้ไหม
ตกลงกันได้ครับ ว่าจะหยุดยิงโดยไม่มีเงื่อนไข
ค่ะ
ให้มีผลตอนเที่ยงคืนวันที่ ยี่สิบแปด เข้าสู่วันที่ ยี่สิบเก้า กรกฎาคม แล้วก็นัดหมายกันว่าจะมีการประชุมของผู้บัญชาการทหารระดับภาคต่อ แล้วก็จะมีการประชุมคณะกรรมการชายแดนทั่วไป หรือ จี บี ซี ที่พนมเปญในวันที่ สี่ สิงหาคมต่อไป
ฟังดูเหมือนจะคลี่คลายได้ด้วยดี แต่เหมือนจะไม่เป็นอย่างนั้นใช่ไหมคะ การหยุดยิงมันไม่ได้ราบรื่น
ใช่ครับ ปรากฏว่าหลังเวลาเที่ยงคืนที่ข้อตกลงมีผลบังคับใช้ไปแล้วเนี่ย ก็ยังคงมีรายงานการยิงปะทะกันอยู่เรื่อยๆนะครับ โดยเฉพาะจากฝั่งกัมพูชา
อ้าว ละเมิดข้อตกลงเหรอคะ
ครับ ทางฝ่ายไทยก็ออกมาประณามเลยว่าเป็นการละเมิดข้อตกลง จนกระทั่งต้องมีการไปประชุมกันอีกครั้ง อย่างไม่เป็นทางการที่เซี่ยงไฮ้ประเทศจีน โดยจีนเป็นเจ้าภาพ เพื่อมาย้ำเตือนข้อตกลงกันอีกรอบ
แสดงว่าความไม่ไว้วางใจเนี่ยมันยังสูงมากจริง
สูงมากครับ แม้จะตกลงกันแล้ว แต่ในทางปฏิบัติก็ยังกระทบกระทั่งกันอยู่
ๆ ค่ะ ทีนี้มาดูเรื่องผลกระทบในวงกว้างกันบ้างดีกว่า โดยเฉพาะเรื่องเศรษฐกิจ อันนี้น่าจะหนักหนาสาหัสเอาเรื่องเลยนะคะ
หนักมากครับ หนักมากจริงๆ คือต้องเข้าใจว่าการค้าชายแดนไทยกัมพูชานี่มันเป็นเหมือนเส้นเลือดใหญ่เลยนะ มูลค่ามันมหาศาลมาก ปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ที่ผ่านมานี่เกือบเกือบ หนึ่งจุดแปด แสนล้านบาทนะครับ
โห เยอะมาก
เกือบครึ่งหนึ่งของการค้ารวมระหว่างสองประเทศเลย พอมีการปิดด่านโดยเฉพาะด่านสำคัญสำคัญอย่างอรัญประเทศ คลองใหญ่ จันทบุรี ช่องจอม ช่องสงำ พวกนี้รวมๆกันมันคือ เก้าสิบห้าเปอร์เซ็นต์ ของมูลค่าการค้าชายแดนทั้งหมดเลยนะครับ
ค่ะ พอด่านพวกนี้ปิดก็คือ
ก็คือหยุดชะงักหมดเลยครับ มีการประเมินความเสียหายกันว่าอาจจะสูงถึงวันละ ห้าร้อย ล้านบาทเลยทีเดียว
วันละห้าร้อยล้าน โอ้โห แล้วต้นทุนอื่นๆล่ะคะ พวกค่าขนส่งอะไรพวกนี้
อันนั้นก็พุ่งกระฉูดเลยครับ เพราะว่าพอปิดด่าน ผู้ประกอบการก็ต้องเปลี่ยนเส้นทางขนส่ง อ้อมไปไกลกว่าเดิมเยอะมาก จากเดิมอาจจะวิ่งแค่ ห้าร้อย กิโลเมตร อาจจะต้องอ้อมเป็น หนึ่งพันห้าร้อย กิโลเมตร
ค่ะ
มันก็ทำให้ต้นทุนโลจิสติกเพิ่มขึ้นเฉลี่ยแล้วประมาณ สิบห้าเปอร์เซ็นต์ ของราคาสินค้าเลยครับ
แล้วอุตสาหกรรมไหนที่โดนผลกระทบแบบตรงๆบ้างคะ
ก็กลุ่มที่พึ่งพารายได้จากกัมพูชาเยอะๆนะครับ อย่างพวกเครื่องดื่มนี่ชัดเจนเลย คาราบาวกรุ๊ปหรือ ซี บี จี นี่รายได้จากกัมพูชาคิดเป็นสัดส่วน หนึ่ง ใน ห้า ของยอดขายรวมเลยนะครับ
โหเยอะมาก
ครับ มีการประเมินว่าถ้าสถานการณ์ยืดเยื้อกำไรเขาอาจจะหายไปถึง สามร้อยสี่สิบ ล้านบาทได้เลย หรือกลุ่มอื่น ๆ อย่างโอสถสภา ไทยเบฟ สินค้าอุปโภคบริโภคอย่าง สหพัฒน์อาหารต่างๆ ก็โดนหมด
ค่ะ
รวมถึงพวกค้าปลีกใกล้ชายแดนอย่าง ซี พี โอ บี เจ ซี กลุ่มเกษตร ซี พี เอฟ หรือแม้แต่อิเล็กทรอนิกส์อย่าง Delta ก็โดนผ่าน supply chain นะครับ โรงพยาบาลเอกชนอย่าง บี เอช บี ดี เอ็ม เอส ก็กระทบ เพราะมีผู้ป่วยชาวกัมพูชามารักษา หรือกลุ่มท่องเที่ยวเชิงสุขภาพ พวกรับเหมาก่อสร้างที่ทำโครงการภาครัฐแถวชายแดนก็ชะงักไปด้วย
กระทบเป็นวงกว้างจริง ๆ นะคะ แล้วถ้ามองในมุมของคนที่เปราะบางที่สุดล่ะคะ ใครคือกลุ่มที่ได้รับผลกระทบหนักที่สุดจากวิกฤตนี้
อันนี้ชัดเจนเลยครับ คือผู้ประกอบการรายย่อยหรือ เอส เอ็ม อี ที่อยู่ตามแนวชายแดน พวกร้านค้า ร้านอาหาร ขนส่งเล็กๆ คนรับซื้อสินค้าเกษตรต่างๆ ที่เขาพึ่งพาการค้าข้ามแดนแบบวันต่อวันนะครับพอปิดด่านปุ๊บ คือรายได้เขาหายทันที กลุ่มนี้คือเจ็บหนักที่สุด
อืม
แล้วก็รวมถึงกลุ่มแรงงานข้ามชาติชาวกัมพูชาที่ทำงานอยู่ในไทยด้วย ซึ่งมีจำนวนไม่น้อยเลยนะครับ น่าจะราวๆ สี่แสนคน การเดินทางกลับบ้าน การส่งเงินกลับไปให้ครอบครัวก็ได้รับผลกระทบอย่างมากเช่นกัน
ฟังดูแล้วผลกระทบทางเศรษฐกิจนี่มันกว้างขวางแล้วก็ เอ่อ เจ็บปวดจริง ๆ นะคะ แล้วในมุมของภูมิภาคล่ะคะ บทบาทของอาเซียนในครั้งนี้ถูกมองยังไงบ้างคะ ประสิทธิภาพของสิ่งที่เรียกว่าอาเซียนเวนี่ถูกตั้งคำถามอีกครั้งไหมคะ
ถูกตั้งคำถามแน่นอนครับ โดยเฉพาะหลักการเดิมๆของอาเซียนคือ การไม่แทรกแซงกิจการภายใน แล้วก็การใช้ฉันทามติ ซึ่งหลายครั้งมันก็ดูเหมือนจะไม่มีประสิทธิภาพเท่าที่ควร
ค่ะ เหมือนที่เราเคยเห็นในอดีตอย่างตอนกรณีพระวิหารปี สองพันห้าร้อยห้าสิบสี่ ตอนนั้นเหมือนไทยก็ปฏิเสธบทบาทคนกลางของอาเซียนด้วยใช่ไหมคะ
ใช่ครับ ตอนนั้นไทยยืนยันจะคุยทวิภาคี แต่สิ่งที่น่าสนใจหรืออาจจะมองเป็นพัฒนาการในครั้งนี้ก็คือ การที่มาเลเซียในฐานะประธานอาเซียน สามารถเข้ามามีบทบาทเป็นผู้ไกล่เกลี่ยได้สำเร็จในระดับหนึ่งที่กัวลาลัมเปอร์
ค่ะ ถึงแม้ว่าสุดท้ายข้อตกลงจะถูกละเมิดก็ตาม
ครับ ถึงแม้จะถูกละเมิดภายหลังแต่อย่างน้อย ก็แสดงให้เห็นว่าอาเซียนพยายามจะปรับตัวหรือหาบทบาทมากขึ้น ในการจัดการความขัดแย้ง แต่มันก็ยังเป็นความท้าทายใหญ่หลวงอยู่ดีครับ ว่าจะสร้างกลไกที่มีประสิทธิภาพจริง ๆ ได้ยังไง เพราะเราก็จะเห็นว่าประเทศสมาชิกอื่นๆ ส่วนใหญ่ก็ยังคงสงวนท่าทีอยู่เหมือนเดิม
อืม ค่ะ อีกเรื่องที่น่าสนใจเหมือนกันคือเรื่องสงครามข่าวสาร หรือ information warfare กับการช่วงชิงความได้เปรียบทางการทูตผ่านสื่อ
ใช่เลยครับ อันนี้ก็เป็นอีกสมรภูมิหนึ่งเลย ทั้งสองฝ่ายใช้สื่อเป็นเครื่องมืออย่างเต็มที่ กัมพูชาอย่างที่บอกพาทูตลงพื้นที่ พยายามสร้างเรื่องราวให้ตัวเองดูเป็นฝ่ายถูกกระทำ
ค่ะ
ส่วนฝั่งไทยเองก็เริ่มมีข้อเสนอจากหลายฝ่าย อย่างพรรคประชาชนก็เสนอว่าไทยต้องปรับยุทธศาสตร์การสื่อสารเชิงรุกมากขึ้น ต้องใช้หลักฐานโต้แย้งอย่างเป็นระบบ แล้วก็หยิบยกประเด็นอื่น ๆ ที่เราอาจจะได้เปรียบ อย่างเรื่องปัญหาอาชญากรรมข้ามชาติ มาใช้กดดันในเวทีระหว่างประเทศด้วย
ก็คือสู้กันทั้งในสนามรบจริง แล้วก็ในสนามข่าวสารด้วย
ถูกต้องครับ สมรภูมิมันไม่ได้มีแค่ที่แนวชายแดนอย่างเดียวแล้ว
ฟังดูทั้งหมดแล้วสถานการณ์นี้มันซับซ้อนแล้วก็มีหลายมิติเกี่ยวพันกันมากจริง ๆ นะคะ
ใช่ครับ สรุปง่ายๆก็คือ มันมีทั้งรากเหง้าจากประวัติศาสตร์ ปัญหาเขตแดนเดิมที่ยังแก้ไม่ตก แล้วก็มาถูกจุดชนวนด้วยเหตุการณ์ปัจจุบันต่างๆ ทั้งการกระทบกระทั่ง การเมืองภายในประเทศ แรงผลักดันจากกระแสชาตินิยม แล้วก็อาจจะมีเรื่องผลประโยชน์ทับซ้อนทางเศรษฐกิจอย่างที่คุยกันเรื่องแก๊งคอลเซ็นเตอร์หรือธุรกิจคาสิโนเข้ามาเกี่ยวข้องด้วย
ค่ะ แล้วผลกระทบที่ตามมาก็รุนแรงมาก ทั้งในด้านมนุษยธรรม ชีวิตผู้คน ประชาชนที่ต้องอพยพ บาดเจ็บ เสียชีวิต ทั้งทหารและพลเรือน แล้วก็ด้านเศรษฐกิจที่เสียหายมหาศาล ซึ่งมันส่งผลต่อความเชื่อมั่นการลงทุนในระยะยาวด้วย
ครับ ดังนั้นการทำความเข้าใจพลวัตต่างๆ เหล่านี้มันสำคัญมากนะครับ ไม่ใช่แค่เรื่องไกลตัว เพราะมันกระทบต่อเสถียรภาพความมั่นคงของทั้งภูมิภาค ซึ่งสุดท้ายมันก็จะส่งผลกระทบกลับมาที่เศรษฐกิจ แล้วก็ความเป็นอยู่ของพวกเราทุกคนไม่ทางใดก็ทางหนึ่งอยู่ดี
ค่ะ ก่อนที่เราจะจบการพูดคุยกันในวันนี้ มีคำถามสุดท้ายที่อยากจะชวนคิดทิ้งท้ายไว้นะคะ คือนอกเหนือเรื่องการละเมิดข้อตกลงหยุดยิงที่เราเห็นกันอยู่ หรือปัญหาเขตแดนเดิมๆแล้วเนี่ย วิกฤตการณ์ครั้งนี้มันอาจจะกำลังบอกอะไรเราที่ลึกซึ้งกว่านั้นหรือเปล่าคะ เกี่ยวกับการเปลี่ยนแปลงในภูมิภาคนี้
เป็นคำถามที่น่าสนใจมากครับ คือมันอาจจะไม่ได้จบแค่สถานการณ์เฉพาะหน้าใช่ไหมครับ แต่มันอาจจะเป็นสัญญาณบ่งบอกถึงอะไรบางอย่างที่ใหญ่กว่านั้นก็ได้ เช่น มันกำลังสะท้อนถึงการปรับสมดุลอำนาจใหม่ในภูมิภาคนี้หรือเปล่า ระหว่างมหาอำนาจ หรือระหว่างประเทศในอาเซียนเอง
ค่ะ
หรือมันอาจจะสะท้อนถึงการเปลี่ยนแปลงโครงสร้างทางเศรษฐกิจ ที่เคยพึ่งพิงกันอย่างสูงระหว่างไทยกับกัมพูชา มันกำลังจะเปลี่ยนไปไหม หรือแม้แต่ทิศทางของอาเซียนเอง ในการจัดการความขัดแย้งในอนาคต มันจะมีประสิทธิภาพมากขึ้น หรือว่าจะยังคงเอ่อวนอยู่ในรูปแบบเดิมๆ
อืม จริงด้วยค่ะ
เหล่านี้เป็นคำถามใหญ่ ๆ ที่ผมคิดว่าเราคงต้องจับตามองแล้วก็วิเคราะห์กันต่อไปนะครับ หลังจากที่สถานการณ์เฉพาะหน้ามันคลี่คลายลงไปแล้ว
ค่ะ เป็นประเด็นที่น่าติดตามอย่างยิ่งเลยนะคะ วันนี้ต้องขอบคุณมาก ๆ เลยค่ะ ที่มาช่วยเจาะลึกเรื่องนี้ให้เราได้เข้าใจมากขึ้น ขอบคุณค่ะ
ยินดีครับ สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ